พี่ทับทิมน้องเปเป้
มา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะทำเซอร์ไพรส์
คลิปเซอร์ไพรส์พี่ทับทิมกับน้องเปเป้
พี่ทับทิมกับเปเป้เขาอยากได้ป๊อปอิทไฟฟ้า ก็เลยแกล้งบอกว่าเดี๋ยวค่อยซื้อ สิ้นเดือน
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าของอ่ะเราสั่งในนะ
มา
Shopee
ใน Shopee
ตอนนี้มาส่งละ
มาส่งแล้วเมื่อเช้าเมื่อกลางวัน
เดี๋ยวเราจะลองแกล้งบอกเขาว่าของพ่อมาส่งให้เขาช่วยถ่ายคลิปหน่อยว่าเวลาเปิดของจะเสียหายหรือเปล่า
อ่า
นี่วันนี้เสียงไม่ค่อยมี
พอ
เป็นหวัด
พอติดพี่น้องเปเป้
ติดหวัดเป๊ะๆเดี๋ยวเราเข้าไปหาสองพี่น้องกันก่อน
โอเค อ่ะเริ่มเลย
ตอนนี้เดี๋ยวจะให้พี่ทับทิมแกะดูซิว่าของพ่อที่มาส่งเป็นยังไงบ้างนะสมบูรณ์ไหม
อ่ะ แล้วค่อยแกะ
เดี๋ยวแกะฝั่งข้างหลังดีกว่าลูก อันนี้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าเผื่อของมีปัญหาชื่อมันจะได้ไม่โดนตัดออกไป
แกะง่ายกว่า เอาเปเป้แล้วช
ค่อยๆแกะนะ
่ วยพี่ทับทิมลุ้นนะ
ดูซิว่าของพ่อมาส่งเป็นอะไร
ของพ่อเป็นอะไรนะ ของพ่อเป็นอะไรนะ ช่วยลุ้นเรื่องของพ่อเป็นอะไรนะ
ใช่ ค่อยๆแกะนะ
เดี๋ยวรอให้พี่ทีมตัดให้เสร็จก่อนนะ
เปเป้ระวังมือนะทับทิมระวังมือด้วยนะคะ
ของทับทิมได้เปล่าแม่ตัดให้ก่อนเปล่าไกลยาวใช้ได้ เอามา
ลองดูซิ ได้ยัง ดูซิว่าของพ่อเป็นไร
อันเนี้ยตัดอีกข้างนึงก็สิคะ
ถ้าของพ่อเสียจะได้ส่งคืนเขา ดูซิของพ่อเป็นไงมั่งเอ้ย
ป้าหนู
อะไร
ใช่อ่ะ
<laughs> อะไรนี่ของพ่อไม่ใช่เหรอ
มันคืออะไร มันคืออะไรคะ
ป๊อปอิทไฟฟ้าค่ะ
แล้วใครอยากได้ล่ะ
ใครอยากได้
หนูกับน้องไง มันของพ่อไม่ใช่เหรอมันเป็นชื่อแม่นะแม่สั่งให้พ่อนะ
อ่า ใช่ โอ้โห เด็กๆไม่รอกันแล้วแกะเลย
โอ้โห รีบเลยไหนบอกพ่อว่าจะไปซื้อวันอังคารนะ ครับเทม
รอ
ไหนบอกพ่อว่าจะซื้อวันอังคารนะ <laughs> เมื่อกี้ยังคุยกับพ่ออยู่เลยตอนอยู่ที่โรงเรียน
อ่า เปิดก่อน
เปิดเป็นบ้า
เออ
ติดไหมติดไหมเขาส่งของเสียมาป่ะ
ปิดไหม ส่งของเสียมาเปล่า
ได้ป่ะ
ใช้เล่นได้เปล่า
เล่นได้ป่ะเอาเปเป้เปเป้เล่นลองทำให้เปเป้หน่อย
เป้จะคล้องคอเลยเหรอครับ คล้องเปล่า
อันไหนเปิดของเปเป้หน่อยครับ
อ่า อ่า อ่า
เปเป้เล่นเป็นไหม
เป็น
ว้าวไหมว้าวไหมว้าวไหม
ว้าวไหมครับ
ว้าว
เป้ว้าวไหมพี่ทับทิมว้าวไหม
ว้าวทำไงคะ
ทำไมคะ
ทำไงคะขอบคุณแม่ค่ะแม่ซื้อให้เปเป้ขอบคุณแม่ยัง
แม่ขอบคุณค่ะอยากโอ้ ไม่สนใจแล้ว
ตอนนี้ก็แกะเรียบร้อยแล้ว พี่ทับทิมว้าวเลย
เด็กๆชอบไหม
ของถูกใจพี่ทับทิมเลย
ชอบ
เปเป้ชอบไหมครับ
ไม่ชอบไหมครับ
เล่นใหญ่เลย
เล่นใหญ่ไหมนั่นนะ
ขอบคุณแม่กันหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
จุ๊บแก้มหน่อย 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 ว้าย เปเป้จุ๊บแก้มแม่หน่อย
อ่ะเร็ว
จุ๊บแก้มหน่อย
เร็ว
โอเค คลิปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนี่ย
เซอร์ไพรส์เด็กๆป่ะเซอร์ไพรส์ป่ะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ ฝากติดตามคลิปของพี่ทับทิมน้องเปเป้ด้วยนะ เสียงพ่อไปไม่มีละ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายทับทิม
ค่ะ บา ย
สวัสดีค่ะ เปเป้สวัสดี บ๊ายบาย